ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูง
กรมการพัฒนาชุมชนได้ให้ความสำคัญในการเสริมสร้างผู้นำชุมชนในระดับต่างๆ โดยการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้ผู้นำชุมชนมีความรู้คู่คุณธรรม และสามารถบริหารจัดการชุมชนของตนเองได้ และเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนางานพัฒนาชุมชนในพื้นที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนภายใต้โครงการเสริมสร้างและพัฒนา
เกินสิ่งใด
ผู้นำการเปลี่ยนแปลง
ๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน
ปัจจุบันจากสถานการณ์วิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คนในทุกๆด้าน แต่ที่ตำบลเมืองคงชาวบ้านสามารถพึ่งตนเองได้ในช่วงวิกฤตเช่นนี้ เกิดจากผู้นำชุมชนมีความสามารถเป็นแกนหลักในการบริหารงานชุมชน ส่งผลให้คนในชุมชนมีภูมิคุ้มกันทางสังคม และมีความมั่นคงทางอาหารในระยะยาว ชาวบ้านในชุมชนมีความสามัคคี พร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาสังคมให้ยั่งยืนยาวนาน
ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ